อ่ะเพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมของทาง Time Zone นะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยเห็นคลิปแล้วว่าผมเคยมารอบหนึ่งแล้วแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขามีการเปิดโซนใหม่ครับเพื่อนๆเป็นโซนที่เราสามารถเหมือนแบบมานั่ง custom อารมณ์เหมือนแบบมา custom รถซุปเปอร์คาร์อะไรแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูสินค้าใหม่ของเขาด้วยมีหลายตัวน่าสนใจมากนะครับตามมาเลย อ่ะ เข้ามาที่ด้านในนะครับก็โซนนี้จะยังเป็นโซนที่คล้ายๆเดิมอยู่นะครับก็คือจะเป็นโซนโชว์สินค้าแบบ standard มาตรฐานทั่วไปซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูแบบเร็วๆแล้วกันนะคืออย่างฝั่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีกล่องหมุนหลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งของ Time Zone อ่ะเขาจะมีแบ่งแบบเป็นหลักๆนะก็คือเป็นกล่องหมุนกับตู้เซฟนะครับแล้วก็จะมีกล่องนาฬิกาบ้างเล็กน้อยด้วยแต่เขาจะเด่นที่พวกกล่องหมุนกับตู้เซฟเป็นหลักเลยซึ่งกล่องหมุนตัว standard เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบที่มันแบบเป็นหกหัวเก้าหัวคือเอาว่าเพื่อนๆอยากได้กี่หัวเนี่ยเลือกได้เลยนะครับแล้วก็ตู้เซฟเขาอ่ะมันก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับเริ่มต้นประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะสำหรับตู้เซฟไซส์เล็กๆนะครับสี่หัวแต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นก็จะมีราคาสูงขึ้นไปตามระดับนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลกล่องหมุน standard มาตรฐานนะซึ่งอันนี้ยังไม่ใช่เป็นไฮไลท์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมพาให้ดูแบบทั่วๆเลยให้เห็นว่าในโซนเนี้ยมีอะไรให้ดูบ้างซึ่งนี่ นี่คือกล่องที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นซีรีส์เดียวที่ผมมีที่บ้านเลยก็ ดีมากใช้ดีมากเดี๋ยวเล่าให้ฟังด้วยตรงฝั่งนู้นนะครับก็มีให้เลือกหลายหัวมากๆของผมเป็นยี่สิบสี่หัวมันจะแบบผอมๆกว่านี้นิดนึงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยเป็นตู้ที่แบบเนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยใครเห็นก็คิดว่าแบบราคาต้องแบบหลักล้านอ่ะจริงๆนี่ สามแสน กว่าบาทนะมีป้ายติดตรงนี้นะครับซึ่งถามว่า สามแสน กว่าเนี่ยหารต่อหัวนะคือมันตกหัวนึงแบบหลักพันนะเพื่อนๆคือแบบคุ้มค่ามากนะครับแต่อันนี้อาจจะยังไม่ใช่เป็นตู้เซฟที่เอาไว้กันไฟอะไรขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นแนวตู้โชว์มากกว่าแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เซฟที่แบบเป็นระบบรหัสผ่านนะครับกดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็เปิดกันไปนะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นหัวเล็กหัวน้อยอ่ะ ลองดูก็ได้นะครับว่าอยากได้ไซส์ไหนอันนี้ก็เป็นตู้เซฟที่หน้าตาแบบตู้เซฟเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็กล่องเก็บนาฬิกา standard มาตรฐานซึ่งนี่อันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นตู้เซฟที่แบบมีสัญญาณการขโมยนะครับแล้วก็สามารถสแกนนู่นนี่นั่นได้คือดูแข็งแรงมากๆนะครับเนี่ยเป็นบานสไลด์ดูจริงจังมากเลยอะก็ใครที่อยากได้ feeling แบบตู้เซฟดูแข็งแรงเนี่ยเป็นเหล็กตันๆนะครับก็มาดูได้นะอันนี้คือแบบเหล็กแข็งแรงสุดๆนะครับอ่ามาถึงโซนนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เน้นโชว์ตู้เซฟใหญ่ๆซึ่งก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับอย่างอันนี้อย่างที่บอกไปนะยังไม่ใช่ตู้เซฟแต่ว่าก็จะเป็นตู้ที่เอาไว้โชว์สินค้าโชว์นาฬิกาโชว์แบบหรูๆสีแบบแนว copper copper นะครับดูสวยมากส่วนอันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟที่อ่ะขนาดเล็กลงมานิดนึงซึ่งอันนี้ผมว่าไซส์กำลังดีนะคือแบบบ้านไม่ต้องมีพื้นที่เยอะมากอ่ะก็สามารถเอานี้ไปใช้ได้นะครับก็จะบุเป็นหนังนะครับสีดำๆแบบนี้นะราคาก็ สามแสนเก้าหมื่น ตัวนี้ก็ สามแสน กว่าๆเหมือนกันนะครับก็ไซส์กำลังดีเลยฝั่งนี้ก็มีตู้เซฟอื่นๆให้ดูด้วยนะครับนี่ สีดำๆแบบนี้นะครับก็มินิมอลดีหรือจะเป็นไซส์แบบเล็กๆแบบนี้นะครับหน้าบานกระจกสำหรับคนที่อยากแต่งบ้านก็เลือกดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น standard ละทั่วๆไปนะครับมีหัวเล็กหัวใหญ่อันนี้ก็หลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับตู้เซฟก็มีให้เลือกหลายไซส์มากๆซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเราสามารถ custom ได้หมดเลยนะว่าเราอยากจะได้เป็นไซส์ไหนข้างในเป็นอะไรยังไงเพราะว่าด้านในอ่ะแต่ละอันอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลยนะคือบางอันก็จะเป็นถาดบางอันก็จะเป็นกล่องหมุนนะครับก็เลือกได้หมดเลยแล้วก็อันเนี้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ใครที่อยากได้ตู้เซฟที่แบบเป็นไซส์เล็กๆนะครับแบบเจาะยึดพื้นได้นะอันนี้คือเราสามารถถอดล้อออกนะแล้วก็ให้เขาอ่ะเจาะติดกับพื้นที่เราจะติดตั้งได้เลยเพื่อให้มันไม่สามารถจะยกขึ้นมาได้นะครับไซส์เริ่มต้นเนี่ยหกหมื่นกว่าบาทก็แบบนี้หมุนได้สี่หัวนะครับก็ถือว่าโอเคนะใครที่อยากได้ความปลอดภัยแต่ว่าไม่ได้อยากได้หัวเยอะมากๆอ่ะก็ใช้ประมาณนี้ก็ได้นะครับอ่ะโซนต่อไปนะครับก็จะเป็นฝั่งตู้เซฟแบบรุ่นใหม่ๆละรุ่นที่แบบมันเริ่มล้ำๆขึ้นนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยก็หน้าบานดำๆสวยๆเลยแต่ว่าด้านในอ่ะมันก็จะเริ่มมีแบบพวกเซ็นเซอร์ที่สมมติว่าเราเปิดมาปั๊บอ่ะไฟติดเองเลยแบบนี้นะครับหรือว่าบางทีอ่ะเราเปิดทิ้งไว้นานใช่ไหมฮะแล้วเราแบบไฟมันดับไปละเราเดินผ่านปั๊บไฟมันก็ติดอัตโนมัติเหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่เจ๋งมากมีระบบเซ็นเซอร์คนเดินผ่านอะไรเรียบร้อยนะครับเนี่ยกล่องหมุนก็หมุนกันกระจุยกระจายเลยคือกล่องหมุนเนี่ยเวลาเราซื้อไปอ่ะ <laughs> ที่เมาส์นิดนึงนะคือถ้าเกิดใครที่นาฬิกามีไม่ครบช่องอ่ะถ้าเกิดคุณมีกล่องหมุนอ่ะเดี๋ยวนาฬิกามันจะเต็มเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังกันเล็กน้อยเวลาซื้อนาฬิกานะครับเพราะว่ามันจะตามมาอันนี้ก็เป็นไซส์ที่เล็กลงนะครับสำหรับคนที่พื้นที่จำกัดหน่อย หน้าตาด้านในก็ประมาณนี้เนี่ยเวลาเราเดินผ่านไฟก็ติดเองแบบนี้นะครับก็เป็นรุ่นใหม่นะที่ดูแล้วแบบใช้พื้นที่ไม่เยอะมากคนที่แบบมีมุมตู้มุมห้องนิดนึงอะไรแบบนี้ก็เอาไปติดตั้งได้นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยคือตู้นิรภัยหมดเลยนะความเป็นตู้นิรภัยเนี่ยมันจะแบบแข็งแรงมากนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวใหม่ที่แบบขนาดไม่ใหญ่มากเลยมีความเพรียวๆวางง่ายไซส์เหมือนแบบตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็จะมีแบบโชว์ด้านในด้วยแบบนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนมีกระจกนิดนึงซึ่งกระจกเนี้ยก็เป็นกระจกนิรภัยนะทุบไม่ได้นะครับเอาค้อนมาทุบเอาสว่านมาเจาะก็สามารถทนทานพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ไฮไลท์ของตัวนี้เนี่ยจะมีแบบที่มันเป็นเซ็นเซอร์หน้าด้วยคืออารมณ์เหมือนกับเซ็นเซอร์สแกนเข้าออฟฟิศอะเวลาเราเดินเข้ามาใช่ไหมครับเราอยากจะเปิดตู้ใช่ไหมเราก็มาย่อนิดนึงนะให้หน้ามันตรงเซ็นเซอร์แบบนี้ซึ่งถ้าเกิดผม register อะไรเรียบร้อยแล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะเปิดประตูให้เราแบบ unlock เลยนะครับไม่ต้องแตะคือมองปั๊บ unlock เปิดได้เลยแบบนี้อ่าอย่างหล่อนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยเลือกหัวได้เลยนะครับว่าจะเอากี่หงกี่หัวจะเอาหัวล้วนหรือจะเอาตู้จะเอาแบบเป็นลิ้นชักก็ custom ได้หมดคืออย่างที่บอก Time Zone เขาสามารถผลิตให้เราได้ทุกแบบหรือแม้แต่เพื่อนๆแบบไม่ได้อยากได้ตู้หน้าตาข้างนอกแบบนี้ไซส์นี้อยากให้มันยาวเพิ่มอีกสักช่องนึงอ่ะบอกเขาได้เขาทำให้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตู้ที่แบบเนี่ยเพื่อนๆดูความหนาของเหล็กคือมันหนามากนะแล้วก็กระจกเนี่ยกระจกนี่คืออย่างหนาเลยนะเพื่อนๆคือแบบโอเคอะระบบการล็อกเนี่ยดูกี่ชั้นนะครับเข้าไปนี่คือแบบแน่นหนาสุดๆแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตู้ฝั่งที่แบบมันโชว์ได้ซึ่งผมว่ามันดีนะปกติตู้เซฟเราจะไม่ค่อยได้เห็นแบบด้านในอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราเก็บนาฬิกาเราก็อยากเห็นด้านในพอสมควรใช่ไหมครับ อันนี้คือแบบตอบโจทย์เลยว่าปลอดภัยก็ปลอดภัยกันไฟกันโจรได้แถมยังเห็นนาฬิกาเราอีกด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะเห็นแบบโซนหนึ่งนะ มันจะมีแบบโซนหนึ่งที่มันโดนบังๆไว้นิดนึง อันนี้ก็ปกตินะครับของความเป็นหน้าบานแบบนี้ ส่วนอันนี้ใครที่อยากได้ feeling แบบเป็น safe house นะฮะแบบอยู่แบงก์อะไรประมาณนี้ เก็บของที่มันดูมีมูลค่ามากๆ อยากได้ความแบบหมุนๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มีมาให้นะครับ เป็นตู้แบบเท่มาก คือ feeling การเปิดเนี่ยมันจะแบบมีความเนี่ยอย่างกับเปิดตู้เซฟธนาคารนะฮะ ด้านในก็สวยหรูมากๆนะครับ นี่ดูบานประตูนี่ประมาณนี้ คือแบบตัวล็อกโอ้โหแบบอลังการมากๆนะเพื่อนๆ คือถ้าเกิดบ้านแบบเกิดแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยผมถ้าตู้เซฟใหญ่พอนี่กระโดดเข้าตู้เซฟปลอดภัยแน่นอนนะฮะครับประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นตู้แบบใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่ล็อกได้แบบนี้ด้วยนะครับ แข็งแรงมากๆอ่ะมาถึงโซนที่เป็นไฮไลท์ของการมาในวันนี้แล้วนะครับ นี่คือโซนที่เอาไว้รับรองลูกค้านะครับ โดยที่เราสามารถเข้ามาแล้วก็เหมือนแบบมานั่งคุยมานั่ง custom สินค้าได้แบบทุกแบบเลยนะครับ อย่างที่บอกไปเวลาเหมือนเราซื้อรถซุปเปอร์คาร์มันก็จะต้องแบบมานั่งเลือกนิดนึงว่าเบาะเอาชิ้นไหนเบาะเอาสีอะไรวัสดุเป็นแบบไหน โซนนี้เนี่ยก็สามารถมานั่งเลือกได้เหมือนกันนะครับ คือเพื่อนๆแบบสมมติอยากได้ตัวนี้ อยากจะเปลี่ยนหนังข้างนอกเนี่ยเป็นสีแดง Nappa Red เหมือนกับพวกเบาะซุปเปอร์คาร์เท่ๆ อยากจะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ด้านในอยากเอาเป็นลิ้นชักทุกอันเลย มีช่องเก็บเอกสาร มีช่องเก็บทองช่องนู่นนี่นั่นอ่ะเลือกได้หมดนะครับ ดังนั้นก็ทำโซนเขาเลยมีการทำที่นั่งโซนนี้ให้สามารถมานั่งคุยกันได้มานั่งเลือกแบบชิลๆเปิดแคตตาล็อกเปิดดูวัสดุมาเลือกซื้อกันไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีไซส์ standard ให้เลือกประมาณนึงนะ คือเอาจริงๆนะเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่ง custom แบบเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้นะครับ เราแค่เลือกหน้าตาด้านนอกอะแล้วก็อาจจะบอกเขาว่าด้านในอยากได้กี่ช่อง อยากได้เก๊ะกี่อันให้เขาจัดให้เลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบละเอียดอะไรมากขนาดนั้น เพราะว่าเขาก็โปรอยู่ละ คือเขาแนะนำให้เราได้อยู่ละว่าเราอยากได้แบบไหนควรใช้แบบไหนก็มาเลือกได้ ซึ่งเนี่ยผมให้ดูเลยว่ามันมีหลายไซส์มากๆ คือแบบมันมีแบบทั้งหน้ากว้าง หน้าแคบลงมา แคบกว่าเดิมนะครับ คือคนที่อยากเอาไปวางข้างตู้เสื้อผ้าให้แบบมันดูเนียนๆเนี่ยเลือกได้หมดเลย แล้วก็ราคาแบบไม่ได้แรงมากนะ คืออันเนี้ยห้าแสนแปดซึ่งเอาจริงๆห้าแสนแปดเนี่ยหลายๆคนเห็นราคาแล้วอาจจะแบบอุ้ยราคามันสูงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเพื่อนๆลองนึกภาพดีๆนะว่าคนที่เขาเก็บนาฬิกาแบบสมมติPatek อย่างเงี้ยเขามีPatek สามสิบเรือนน่ะถ้าตีว่าเรือนละสองล้านน่ะนาฬิกาเขาหกสิบล้านแล้วนะ ดังนั้นถ้ากล่องหมุนราคากล่องหมุนแบบตู้เซฟเนี่ยนะไม่ใช่กล่องหมุนธรรมดา ราคา ห้าแสนเพื่อมาเก็บของ หกสิบ ล้าน มันจะดูถูกขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะนึกอาจจะแบบต้องคิดว่าเฮ้ยห้าแสนมันถูกไปเปล่า มันต้องแบบหาสักล้านหนึ่งไหมเพื่อที่แบบจะมาเก็บของมูลค่า ห้าสิบ ล้านร้อยล้านอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่แบบผมว่าราคาดีอะราคาดีมากเลย ผมก็มีหลายตู้เลยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคาเขาแบบทำมาดีมากๆ เนี่ยอันนี้ก็คือถ้าเกิดอยากได้แบบเป็นกล่องหมุนนิดนึง เป็นช่องวางของอยากเอานั่นเอานี่มาวาง สมมติว่ามี art toy ตัว rare ที่ราคาแบบหลักล้านอ่ะก็วางได้นะครับ วางโชว์นู่นโชว์นี่ได้ ลิ้นชกลิ้นชักเนี่ยก็ push ดึงออกมาแบบนี้ได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็แบบโซน pure ๆ slim slim อันนี้ก็เหมือนตู้เมื่อกี้นะครับที่มีกระจกให้ดูด้านในด้วยแล้วก็เป็นระบบสแกนหน้าแต่ถ้าเกิดมันเป็นตู้แบบที่มันระดับเอวแบบนี้เวลาสแกนหน้ามันต้องแบบทำท่าแบบเท่ๆนิดนึงอ่ะมันต้องคุกเข่าหันไปมองแบบหล่อๆนิดนึงแบบนี้นะครับเราก็จะเปิดตู้ได้นะฮะก็เลือกกันได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนอ่ะอันนี้ก็รุ่นเดิมที่ผมมีเลยนะครับก็ประมาณนี้หน้าตาก็จะมาแนวหรูๆขาทองๆยกขึ้นมานะครับอ่ะซึ่งด้านในเนี่ยก็มันจะมีเก็บแบบนี้ด้วยนะครับที่ผมใช้นะผมก็จะเอาพวกเนี้ยเก็บพวกของมีค่าพวกแหวนพวกอะไรที่แบบมันอาจจะมีมูลค่าประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบหลักหลายล้านเลยขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นหลักหลายๆล้านปั๊บเนี่ยมันควรจะเป็นตู้เซฟละอันนี้มันเหมือนเป็นตู้โชว์ตู้แบบ display สวยๆมากกว่าแล้วก็ตัวเก๊ะเนี่ยเขาจะอยู่ด้านในแบบนี้ด้วยนะครับหมุนก็กล่องหมุนก็สวยงามเลยนะครับไซส์ประมาณนี้อันนี้ไซส์ผมเลยยี่สิบสี่หัวนะครับอันนี้ก็ตัวสแกนนิ้วสแกนหน้าสแกนมือทั่วๆไปละก็มีให้ดูหลายไซส์มากเนี่ยแบบสูงๆก็มีนะครับนี่สูงแบบชะลูดเลยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเก้าแสนแปดหมื่น ยังไม่ข้ามล้านนะอันนี้ราคาดีนะราคาดีมากเลยลองนึกภาพว่าเก็บ Patek สักแบบ สามสิบสี่สิบ เรือนราคาแบบ เก้าแสน กว่านี่คือแบบธรรมดามากเลยนะฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือสินค้าชุดใหม่นะครับที่มันมีการเพิ่มเข้ามาคือจากเดิมอะถ้าเกิดใครที่อยากได้กล่องหมุนที่มันเป็นการสแกนนิ้วอะมันจะเริ่มต้นที่จำนวนหัวน่าจะหลักสิบขึ้นไปนะครับคือมันจะต้องซื้อไซส์ใหญ่หน่อยแต่ว่า Time Zone เนี่ยเขาก็แบบน่าจะได้รับ request มาเยอะผมเองผมก็บอกเขาป่ะว่าอยากได้กล่องที่แบบมันสแกนนิ้วได้อะแต่ว่าไซส์เล็กๆหน่อยเพราะว่าผมอะพูดในรีวิวบ่อยมากเลยว่าไอการสแกนนิ้วได้มันดีมากอะชีวิตมันดีขึ้นมากๆดังนั้น Time Zone ก็เลยจัดให้เรียบร้อยนะครับก็โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนกล่องหมุนที่สแกนนิ้วได้เริ่มต้นที่สองเรือนนะเพื่อนๆคือสองเรือนแล้วสแกนนิ้วแล้วก็เปิดออกมาได้เลยซึ่งแบบมันดีมากอ่ะเพราะว่ากล่องหมุนที่มันสแกนนิ้วได้นะคือถ้าเกิดยังไม่เคยใช้อ่ะเราอาจจะยังไม่ get มากแต่ว่าพอเรามีสักกล่องหนึ่งในบ้านนะครับเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นกล่องที่เราได้โชว์นาฬิกาแล้วก็มันสามารถป้องกันแบบคนระดับหนึ่งที่จะมาเปิดโดยพลการได้อย่างเช่นบ้านใครที่มีแม่บ้านที่แบบทำความสะอาดห้องนอนบ่อยๆหรือว่าเพื่อนเดินผ่านแบบเอาไว้ตั้งตรงกลาง living room แล้วแบบมีคนมาเห็นบ่อยๆแล้วแบบเรากลัวว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่แบบเดินเข้ามาเอ้ยนี่อะไรเนี่ยเปิดมาหยิบออกมาอะไรแบบนี้คือเราไม่อยากให้แบบมีคนมือบอนอะมาหยิบนาฬิกาเราง่ายๆนะครับการที่มีสแกนนิ้วเนี่ยมันแบบก็ป้องกันได้ประมาณหนึ่งเลยแล้วก็มันสะดวกกับเราด้วยสมมติว่าผมอะกลับบ้านมาอยากเก็บนาฬิกาใช่ไหมฮะถอดนี้ แล้วแบบอยากจะเก็บผมก็สแกนนิ้วเลยปุ๊บเปิดเก็บนาฬิกาหมุนเรียบร้อยแล้วก็ปิดแล้วก็จบเลยไม่ต้องมาคอยกดระหงรหัสไม่ต้องมาคอยตั้งอะไรให้มันวุ่นวายนะครับแล้วก็สมมติแม่บ้านทำความสะอาดเขาก็อาจจะมองๆนะแต่ว่าเขาก็เปิดไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยระดับหนึ่งเลยแต่ก็อาจจะไม่เท่ากับพวกตู้เซฟแน่นอนนะครับแต่ว่าในการใช้งานเนี่ยชีวิตดีขึ้นมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องหมุนที่สแกนนิ้วได้ซึ่งเลือกได้นะว่าจะเป็นกล่องหมุนที่เกะอยู่ด้านนอกแบบนี้ เก๊ะด้านนอกมันก็จะแบบเก็บของที่มันไม่ได้แบบมีมูลค่ามากอย่างเงี้ยนะครับสไลด์ง่ายเลย หรือว่าถ้าเกิดของมีมูลค่าหน่อยก็เป็นเก๊ะด้านในก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ดีไซน์ดูสวยหรูขึ้นด้วยนะครับ สีดำๆตัดกับ rose gold ดูดีมากๆ ก็ประมาณนี้สำหรับสินค้าที่มีโชว์นะครับ โอเค เป็นไงบ้างเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ ก็พามาดูโซนใหม่ของ Time Zone นะครับ แล้วก็มีสินค้าให้ดูมากมายหลายตัวเลยนะ ซึ่งใครที่อยากมานะครับก็สามารถ search Google ได้เลยนะครับว่า Time Zone เขาจะอยู่ที่พระรามสองนะครับ ก็จะเป็นโชว์รูมที่มีสินค้าให้ดูทุกตัวเลย แล้วก็อย่างที่บอกไปเราสามารถมานั่ง custom ได้ที่โซนนี้นะครับ แล้วก็เวลาทำการเนี่ยก็คือเปิด สิบเอ็ด โมงตามใน Google เลยนะครับ ใครที่อยากมาก็สามารถ walk in ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าให้ชัวร์โทรมานัดสักหน่อยก็ดีนะครับ เขาจะได้เตรียมต้อนรับเราได้ถูก ก็ลองมาเยี่ยมชม Time Zone กันได้นะครับ โซนใหม่สวยงามมากนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ